สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาสงนะคะ ตอนนี้กำลังมากินอาหารเช้ากัน อาหารเช้านะคะทุกคน เมื่อกี้ร้านอาหารเช้าของเราคือไม่มีโต๊ะนะคะ ก็เลยต้องซื้อกันมาแล้วก็มานั่งทานกันที่สวนสาธารณะ ดูอาหารเช้าเรากันนะคะ
对，
นี่
是什么？
โจ๊กนะคะทุกคน
番茄酱，有人要番茄酱吗？我不要吃。走。
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมหนงนะคะทุกคน หลังจากกินข้าวเช้าอิ่มแล้วค่ะ อ๋อ ที่นี่ก็จะทำร่มกันนะคะ อ่า 好可爱啊！漂亮啊！
看到了中山高的南下，目前高车到中山路段有
นี่
哦，你要好好吃哦，你要不要坐下来吃？你看走路不好吃哎。
<laughs> เดี๋ยวเราจะทำ ดี ไอ วาย กันนะคะ ร่มคันหนึ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ 哥哥要干嘛？ <laughs> 看弟弟，还在吃。หลังจากเราเดินไปทางทำร่มกันตรงนู้นนะคะ เราเดินกลับมาตรงนี้ค่ะ อยากบอกว่าแดดร้อนมากค่ะ <laughs> อากาศร้อนมากนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไทยค่ะ ต้นมะม่วงแล้วก็ต้นมะพร้าวเยอะมาก เดี๋ยว Are you okay? Are you okay? 你很热，很热。这里很像泰国吗？很热哈。ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวเที่ยงกันตรงนี้นะคะ ลากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
你们的干的吗？妈妈汤的。
เดี๋ยว นั่งข้างๆก็มีขายมะเขือเทศนะคะทุกคน มะเขือเทศที่นี่เป็นสีส้มๆนะคะ แล้วก็เยอะมาก แล้วก็หวานมากค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วยที่นี่ หลังจากกินข้าวอิ่มกันนะคะ เราเดินมากันที่ Meinong Folk Village ค่ะ เดินจากร้านอาหารที่เรากินกันเดินมาที่ประมาณเจ็ดนาทีนะคะ จาก Folk Village นะคะ เรามากันที่นี่ค่ะ นี่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นในที่หน้าคลิปนะคะ เดี๋ยวเดินเข้ามาดูนี่ มันจะเป็นสถานีรถไฟเก่านะคะทุกคน ใช่ไหม ด้านในก็นั่งเล่นได้นะคะ เข้ามาด้านในนี้ก็ต้องซื้อตั๋วนะคะ สามสิบเหรียญค่ะ ผู้ใหญ่ เย้ เยอะเยอะเยอะของชอบเขาอะค่ะ它可以一直动，一直动的吗？看一下。啊，很很像开火车诶，很像坐火车。รถไฟตรงนี้จะพิเศษตรงที่ถ้าขึ้นไปด้านในแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกว่ารถไฟกำลังวิ่งอยู่ค่ะ จากตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะ คนเยอะมาก ตอนนี้เราจะขึ้นไปกันที่กังซานจือเหวียนนะคะ แต่ว่าเราต้องมาขึ้นรถมินิบัสกันที่นี่ค่ะ ขับรถขึ้นไปเองไม่ได้นะคะ ที่นี่นะคะ เราขึ้นรถมินิบัสขึ้นไปกันค่ะ เดี๋ยวเป๊จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ค่ามินิบัสนะคะ คนละ ยี่สิบห้า เหรียญค่ะ แล้วก็รอบัสกันประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ รถมินิบัสแบบนี้นะคะทุกคน หยอดเหรียญกันตรงนั้นนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่นั่งรถบัสขึ้นมานะคะ ก็สามารถนั่งแท็กซี่ได้ค่ะ ห้าสิบ เหรียญค่ะ มาวันนี้ก็มีขายของกินนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปนั่งรถมินิบัสกันนะคะ มินิบัสรอบสุดท้ายคือรอบหกโมงยี่สิบนะคะ ต่อแถวนั่งมินิบัสกลับกันนะคะ ของเรารถบัสหมายเลขหนึ่งค่ะ ก็จะมีหมายเขาจะก่อนลงเขาจะบอกหมายเลขว่าหมายเลขหนึ่งสองสามนะคะ ของเราหมายเลขหนึ่งค่ะ เที่ยวจนมืดค่ำกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้มาแวะกินข้าวเย็นกันค่ะ มากินร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้ค่ะ ยางโล่หลู ดูแถวนะคะ ต้องอร่อยแน่ๆเลย ดูคนเยอะมาก ถึงคิวเราแล้วค่ะ เข้าไปด้านในกัน ยางโล่หลู ถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้พักกันที่นี่ค่ะ ใคร อยู่เหรอจะ <laughs> จะมาเหรอ โยโย่ค่ะ ช่วย ช่วยถือกระเป๋า อ๋อ แม่ ห้องพักของเราคืนนี้ค่ะ อ่า โมเดิร์นสไตล์นะคะ นี่ ไปดูห้องน้ำ ก็ถึงห้องพักกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็เที่ยวเหนื่อยกันมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ